ฮัลโหล สบายดี สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบระหว่างเอานมใส่ขวดนมให้ใบบุญดื่ม กับเอานมใส่ถอกเทใส่กระป๋องให้ดื่ม ว่าผมควรทำยังไงดีครับ เห็นไหม ถ้าจะเอานมใส่ อันนี้ใบบุญ ถ้าจะเอานมใส่ขวดให้ดื่มนะ ให้ใบบุญดื่มนะ ผมจะต้องได้จับ ซึ่งผมไม่มีเวลาว่างขนาดนั้นครับ ผมจะต้องได้จับให้น้องมาดูดกว่าจะหมดเป็นชั่วโมงครับ กว่าจะดูดหมดอะ เป็นชั่วโมงครับ แล้วผมจะมาเปรียบเทียบเทนมใส่กระป๋องนี้ให้ใบบุญดื่มนะ ว่ามันจะเป็นยังไง ควรทำยังไงดีนะ เดี๋ยวนะ จะเทให้ดู เห็นไหม ถ้าผมเทให้ดื่มนะ ผมไม่จำเป็นต้องได้ทำอะไรเลย มันสบายกว่าเยอะ มีคนมาบอกว่าทำไมไม่ใส่ขวดนมให้ดื่ม แล้วมาดูนะ <laughs> ทุกคนดูเลยว่าอันไหนสะดวกกว่า มีคนมาบอกแนะนำผมว่าเอาใส่ขวดนมให้น้องดื่ม ใส่ขวดนมให้น้องดื่ม เยอะมากเลย แต่ดูความสะดวกสบายของผมนะ นี่ผมเทให้ดื่มไม่จำเป็นต้องได้ทำอะไรเลยครับ <laughs> ถ้าดื่มจากขวดก็ต้องได้จับอยู่ตลอด กว่าจะดื่มหมดก็เป็นชั่วโมง เดี๋ยวนี้ใบบุญกินวันละสามกล่อง สามกล่องเล็กนี่เลย เป็นนมรสจืดนะครับ กินเยอะมาก นั่น หมดเร็วมาก ไม่จำเป็นต้องทำอะไรมาก ถ้าใส่ขวดนมเสียเวลามาก ต้องได้มาจับให้ดูดอีก มา ทีนี้นอน มาเร็ว มานอน มา นอนนะ นอนกลางวันเร็ว นอน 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 เดี๋ยวจะกล่อมใบบุญนอนนะ โอ้ โอ้ นอน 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 นอนเร็ว นอนเร็ว นอน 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 เป็นไง มาทางนี้ เป็นไง นอน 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 นอนเร็ว นอนเร็ว นอน วันนี้หลับยากมาก ต้องได้ร้องเพลง เพลงอะไรนี่ ลมเอยลมเจ้าผ่านพัด พาเธอมาให้เจอฉัน ลมเอยลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป สรุปคือใส่นม สรุปคือเทนมใส่กระป๋องให้ใบบุญดื่มดีที่สุด ไม่จำเป็นต้องได้มาจับขวดให้ใบบุญดื่ม เสียเวลา กินอย่างเนี้ยเร็วกว่า ไม่ถึงนาทีก็หมด ขอบคุณทุก FC ทุกคนที่เป็นห่วงและติดตามนะครับ บ๊ายบายครับ